สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราจะพาเพื่อนๆมาทำความรู้จักกับสีของหมวกนิรภัยอะค่ะ เพื่อนๆรู้ไหมคะว่าสีของหมวกนิรภัยแต่ละสีเนี่ยหมายถึงอะไรบ้าง สีขาวสำหรับวิศวกร โฟร์แมน หรือผู้ที่มีความชำนาญค่ะ สีเหลืองนะคะสำหรับพนักงานทั่วไปอะค่ะ สีเขียวนะคะก็คือสำหรับเจ้าหน้าที่ความปลอดภัยอะค่ะ สีฟ้านะคะสำหรับช่างประปาค่ะ สีน้ำเงินนะคะก็คือสำหรับช่างเทคนิคต่างๆอะค่ะ สีแดงหรือสีส้มนะคะสำหรับพนักงานที่ทำงานเกี่ยวกับความร้อนค่ะ แต่การใช้งานจริงนะคะก็คือขึ้นอยู่กับข้อกำหนดของบริษัทอีกทีนึงนะคะ